สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะเช้าๆวันนี้ก็มาพบกับ nammon เนาะกับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็วันนี้ nammon ก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยตี 5:30ทุกคน ตื่นตี 5:30เพื่อที่จะมาออกกำลังกายนะคะ วันนี้ก็ออกไป 20 นาที แล้วก็มานั่งรับลมชมวิวอะไรอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็กินโปรตีนเวย์นะคะทุกคน ผลที่ได้เนาะจากที่ nammon ได้ตั้งใจคือออกกำลังกายมาตลอดเนี่ยคือหนึ่งคือเรามีวินัยในตัวเองค่ะทุกคน มีวินัยในตัวเองนะคะ คุมอาหารเนาะแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนและนี่ก็คือผลที่ได้ บางคนก็บอกว่าเออพี่ nammon หุ่นแค่นี้พอดีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยบางที nammon ก็กลัวว่าถ้าเกิดออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนออกไปอีกแล้วมันจะผอมไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าแค่นี้โอเคไหม nammon ว่ามันโอเคมากนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะเราต้องดูแลและใส่ใจตัวเองให้มากๆค่ะนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ ตื่นแต่เช้าค่ะทุกคนนอนแต่หัวค่ำเนาะนอนสัก3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เราก็จะได้มีเวลาเยอะ เราจะได้มีเวลาเยอะในการที่แบบดูแลตัวเองทำนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย nammon ตอนนี้ก็ทำแบบนั้นแหละ และนี่ก็คือผลที่ได้นะทุกคนก็ร่อง 11ก็มานะคะ ก้นก็มานะก้นก็มานะคะ nammon เป็นกำลังใจให้สาวๆทุกคนนะคะที่อยากจะมีหุ่นที่ปังหุ่นดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ